ความสมดุลของพลังงานเพศหญิงและพลังงานเพศชาย แนวทางในการปรับสู่ความสมดุลของพลังงานเพศหญิงและพลังงานเพศชาย กุญแจสู่ความสมบูรณ์แห่งกายใจและการดำเนินชีวิตที่สามารถค้นหาได้จากความสมดุลของพลังงานเพศหญิงและพลังงานเพศชายของคุณ พลังงานเพศชายคือการแสดงออกซึ่งพลังงานที่แท้จริงของคุณ หมายถึงความแข็งแกร่งนะคะ พลังงานเพศหญิงคือการแสดงออกถึงความรักที่แท้จริงของคุณ หมายถึงความเมตตา ความสมดุลคือการแสดงออกในภูมิปัญญาที่แท้จริงของคุณ หมายถึงมีสุขภาพกาย ใจแข็งแรง โดยใช้การผสมผสานเพื่อให้เกิดดุลยภาพแก่มวลมนุษย์ มีอยู่ 4 ช่องทางที่ทำให้คุณสามารถนำไปประกอบการค้นหาตัวคุณและพิจารณาตัวคุณเอง ว่าคุณมีความแข็งแกร่งและมีความเอื้ออาทรมากแค่ไหน ว่าคุณมีความสมดุลแค่ไหน ว่าจุดไหนที่จะทำให้คุณสามารถแสดงออกในความเป็นตัวคุณที่แท้จริง เพื่อให้จิตวิญญาณของคุณส่องผ่านมากยิ่งขึ้น ว่าคุณคลุกอยู่แต่กับครอบครัวคุณเองทั้งวัน โดยไม่เคยให้เวลากับตัวคุณเองหรือเปล่า ว่าคุณขลาดกลัวต่อสัมพันธภาพทั้งหลาย จึงหันเหไปทำแต่งานใช่หรือไม่ ว่าคุณเป็นคนที่ยอมเสียเงินเมื่อสุนัขของคุณป่วย แต่ปฏิเสธที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนที่ขัดสนที่นอนอยู่บนถนนหรือไม่ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว พวกเราส่วนใหญ่ต่างก็มีแง่มุมต่างๆ แตกต่างกันนะคะ บทความนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคน และเป็นเครื่องมือที่จะเป็นประโยชน์ในการช่วยที่ทำให้คุณได้พบตัวคุณเอง ด้วยการค้นหาจากความสมดุลของคุณ และทุกชีวิตย่อมดีขึ้นได้ ซึ่งรวมถึงตัวคุณด้วย ลักษณะที่ 1 ผู้ที่มีจิตใจแข็งแกร่งและเมตตา คงมีบ่อยครั้งที่คุณสามารถบอกลักษณะของผู้ที่คุณพบได้ในทันทีว่า พวกเขาดูแข็งแกร่งและเมตตา ด้วยมีลักษณะดังนี้นะคะ พวกเขามุ่งเน้นและมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด และขีดความสามารถของพวกเขาก็มาจากการที่พวกเขาได้อุทิศตนจากการเรียนรู้ด้วยตัวเอง พวกเขามีความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น และมีความกล้าหาญกับการไว้วางใจในจิตวิญญาณ และสร้างแรงบันดาลใจด้วยศรัทธาที่แรงกล้าในการมีชีวิต พวกเขาสุขสบายอยู่กับการบงการชีวิตตัวเอง พวกเขาเข้าถึงภูมิปัญญาภายใน และแสดงออกด้วยการปฏิบัติต่อตัวเองและผู้อื่น พวกเขาเปิดรับกับแนวคิดใหม่ และเพลิดเพลินกับประสบการณ์ใหม่ และเผชิญกับความท้าทายอย่างชาญฉลาด พวกเขามีสติสัมปชัญญะในการรับรู้และมีความเด็ดขาดกับการทำสิ่งที่ต้องทำให้เกิดความชัดเจนในแนวทางการปฏิบัติ พวกเขามีทัศนคติเชิงบวก และตระหนักรู้ถึงลักษณะของการทำงานร่วมกันของธรรมชาติชีวิต และพยายามสร้างความสามัคคีให้แก่ผู้อื่น พวกเขาจะรับผิดชอบต่อคำพูดด้วยการแสดงออกที่มีการบูรณาการ และดำเนินการด้วยวิธีการที่แม้ว่ามันอาจเป็นการละเมิดกฎก็ตาม พวกเขาจะเอาใจใส่มนุษย์ทุกคน และพยายามสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ผู้อื่น พวกเขารักเพื่อนและครอบครัว และดูแลพวกเขาด้วยความจริงใจ พวกเขาหัวเราะได้ง่ายและเพลิดเพลินกับความสุขของชีวิต พวกเขาคำนึงถึงความต้องการของผู้อื่น มีความเมตตา อดทน และคอยปกป้องผู้ที่อ่อนแอ พวกเขารู้วิธีการในการให้ความช่วยเหลือโดยไม่ล้ำเส้น หรือแทรกแซง และรู้วิธีสร้างความสมดุลให้กับตัวเอง เพื่อป้องกันตัวเองในระหว่างที่พวกเขาแสดงออกซึ่งความเมตตา พวกเขาจะเป็นผู้ที่ทำงานให้กับชุมชนท้องถิ่นและทั่วโลก ไม่ว่าพวกเขาจะทำหน้าที่ในการดูแลลูกๆ ทำธุรกิจ เป็นโค้ช ผู้ดูแลสวน คอยให้กำลังใจเพื่อน ทำงานในสำนักงานสาธารณะ อื่นๆ ซึ่งพวกเขาก็ล้วนทำเพื่ออุทิศตนให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมทั้งสิ้น พวกเขาจะใส่ใจในสุขภาพและความเป็นอยู่ของพวกเขาด้วยตัวเอง พวกเขารู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาต้องหยุดเพื่อเติมพลัง และเมื่อไหร่ควรขอความช่วยเหลือ และฉลาดรู้ว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาต้องเลิกลา พวกเขาหลีกเลี่ยงอาหารและสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษต่อพวกเขา รวมถึงผู้คนที่เป็นอันตรายต่อพวกเขาด้วย พวกเขาทำนุบำรุงร่างกาย จิตใจ อารมณ์และจิตวิญญาณ ให้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงอยู่เสมอ พวกเขามีความสนุกสนานกับชีวิต และมีความกระตือรือร้นของพวกเขาจึงกลายเป็นโรคติดต่อให้ผู้อื่นได้กระทำตาม ผู้คนและสัตว์จะมีความรู้สึกปลอดภัยที่ได้รับการดูแลในขณะที่อยู่กับพวกเขา เสียงจากพี่ฝนนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะส่งคัดลอกลิงก์วางไว้แนบท้ายนะคะ จะมีรูปภาพประกอบเพื่อหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปเสียงพี่ฝนจะได้เห็นภาพแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาฟังกัน สวัสดีค่ะ